หมอลำไอ้ลำซิ่งยังก่ะไปเต้นนาฮานั่นงานทุ่งปะ แม่ไป
ตัดผมทรงเดียวกันกับกูกะจะไปตัดเลยเนาะ
เอาจะไปตัดจะไปตัดส่งนี่ปะ
เออ
จะไปย่างน้ำกันก็จะเป็นฟ้าแฝดกันตัวเนาะ
เอากระเอ้ยกระนองเนาะ
เอาเอ้ยก็น้องเนาะอืมคักเนาะ
อันกับแม่เพิ่นบ่โทษดอกพุ่นเพิ่นโทรหาแม่พินเพิ่นพุ่น
เอามันคือเป็นตาตุบๆเบิ่งสั่น
เมื่อคืนนี่ไปเด้านาห้านมาติ
บอก
บ่
ใส่ร้ายลูกเขาเนี่ย
อ่ะพี่บินพี่บินมาถือก่อนปูใจแรงนิ่งกัน
ได้ยังไงเขาบอกไม่ได้ไป
บ่ได้ไปก็ยังบ่ได้ไป
นึกว่าไปเด้านาห้านตั้งสิบห้ามื้อสิบห้าคืนพอดีเลยเอวเคล็ดเอวค่า
เอาคือสิบห้ามื้อมันเป็นสิบบ่
สิบห้าวันตัวงานทุ่งใช่ไหม
สิบมื้อนึงได้อล่ะ
สิบห้าวัน กี่วันเออเอ่ออีบี
โอ้ยก็บอกว่าไม่ได้ไป
ไม่ไม่ใช่มันมีทั้งหมดกี่วันงานทุ่งน่ะนะ
เออแล้วจะให้รู้
ไม่รู้
เออจะให้รู้ยังไง
อยู่อุดรนี่จะไม่เห็นป้ายมันเชียวเหรอ
ในเมืองยังไม่ได้เข้าไปเลยแม่อยู่แถวนี้แหละอ๋อแอะแอะ
เออ เออใช่มัวแต่เสียบ
ไหนแงนหน้าขึ้นมาสิน่ะ
เสียบลูกชิ้นอยู่
เอียงแก้มสิรักษาสิวรักษาสิวหน่อย บอกลูกชายคนโตมึงซื้ออย่างกูลืมแล้ว ลูกชายมึงคนโตน่ะชื่ออะไรไอ้ที่มันไปกินเลี้ยงกับเราน่ะ
ไอ้ยุวัน
ไอ้ยุวัน รักษาหน้าดีๆไอ้ยุวันมันไม่ชอบหน้าดากกระทะ แก้มคือแก้มคือไข่แท้มึงอมไข่ไว้ข้างละสองลูกคุณบอกคือบวมแท้
เป็นคนผอมเป็นคนผอม
เป็นคนผอมจ้านะเพรียวเรียว
ผอมตรงไหนคอเหรอเฉพาะคอใช่ไหมที่มันผอม เฮงเฮ็ดหนาจังสิเฮงคืออ่ะหน่อยเด้อนี่ เอาอีนี่ก็ยืนกลางไม่ยุ่งก็บอกก็ลูกมึงแม่ ลูกมึง
เอาเดี๋ยวไม่เดี๋ยวถ้าว่าตรงไหนเดี๋ยวก็จะเบรกไง
อืม
ใส่ร้ายเขาว่าเขาไปเที่ยวเขาบอกไม่ได้ไปไม่ได้ไปยังมาใส่ร้ายเขาอีก
โอ้ถีบอีแม่ <laughs> ถีบอีแม่มันอีแม่มันกวนโอ้ยมากเลย
เอาก็คนบอกว่าไม่ได้ไป
ตามึงคือแดงแท้อีนี่
เอาก็นอนดึก เออเอามีอะไร
เออเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
เออ
นอนตอนไหนนอนสองโมงเช้าตื่นสี่โมงเย็น
โอ้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วมันก็ตามันก็บวมมันก็จะแดง
โอ้ยเถียงแทนกันมือสุอันเนาะ
ยาสระผมมันเข้าตาสบู่เข้าตา
นี่แม่แม่มึงจะส่งตั๋วเครื่องบินไปให้มาเล่นหิมะอยู่นั่น เคลียร์กับแม่มึงแม่
ยังไงไม่เห็นแดงเลย
เออใช่ไม่เห็นแดงเลยมองไง
ไม่เห็นแดงยังไงมันแดงอยู่ในข้างขอบลูกตาดำ
มีแม่แหละตาแดง
โอ้ยคนสุขภาพดีมันเป็นอย่างนี้แหละ
เออใช่
แก้มก็แดงตาก็ต้องแดง
โอ้
เออใช่พูดถึง
ว่าได้กินเขากูสิหากล่มออก ล่มกูสิหากออกกูได้ยินนะกูว่าได้กินเขากูได้ยินเสียงเว้ามึงนะกูสิหากล่มออกกูเว้าพื้นมึงอยู่นี่
ไหนเออไปไหนละ
มันนอนหลับในห้องน้ำก็รู้อยู่ว่ามันเข้าห้องน้ำมา
อีเอ๋อมันไปคลอดลูกอยู่
มันเข้าห้องน้ำมันรอไปเถอะ
เนี่ยมาเล่นหิมะบ้านแม่มึงสิน่ะ เดินไปตรงไหนก็ดังคลอบแคลบคลอบแคลบอยู่ กินอะไรกันล่ะวันนี้
มากินอาหารของที่ชอบ
เออวันนี้วันเกิดพ่อมึงนี่วันที่สองวันเกิดพ่อมัน
กินเลยตามสบายไม่ว่ากันหรอก
ไม่ใช่มึงกับพี่ปอนกินฮะ เออสองเออสองพฤศจิกานี่มันสองธันวากูลืมไป
ตื่นตื่นตื่น
จ้ะ
เออตื่น
ยังไม่ได้ตื่นจ้ะยังไม่ได้นอนด้วย
ตื่นตื่น
ไปนอนที่นอนตรงมึงนอนแล้วนอนไม่นอนไม่หลับ
นี่ เดี๋ยว น้ำมีหลักฐานให้ดู เดี๋ยวดูอะไรนี่นะ นี่ เมื่อคืนนี้นะเอาตัวนี้ให้ใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้เอา
โอ้ยสารแนอย่าเอาขวดที่มันไม่มีแอลกอฮอล์มาโชว์
อ่า เนี่ยนะเอาตัวนี้ให้ เนี่ยตัวนี้ให้บอกว่ากินไม่ค่อยแซ่บว่ะท้องคุณเริ่มอืดก็เลยลงไปเอา เอาไวน์มาให้เลยกล่องหนึ่งส่วนน้ำนะ โอ้ยกินของเด็กๆ เนี่ย
อันกาอันนะกินให้มันเยี่ยวอ่ะ no แอลกอฮอล์ไง
กินขาตัวเองเหรอ แล้วพี่กินขาตัวเองเหรอกินของเล็ก
อ่ากินของเหล็กๆเพราะว่าจะต้องใส่เหล็กไว้ไง
แม่ลูกเพิ่นคุยกันเนาะมีความสุขหลาย
ๆเลยนั่งกินขาตัวเองแค่ขาตัวเอง
ก็ไม่มีอะไรจะกินไงก็ต้องเยี่ยมขาตัวเองไว้ก่อน
เนี่ยวันนี้รู้ไหมแม่มึงแต่งตัวยังไงเมื่อเช้าอาบน้ำเสร็จแม่ไล่มันไปอาบน้ำพี่พึ่งไปอาบน้ำแต่งตัวมาใหม่สิมันใส่กางเกงตรงเลงอีลายดอกมันน่ะที่นั่งทำไส้กรอกกันน่ะมากูไล่มันไปใหม่อีเออเอาแม่งไปใดผมแต่งหน้ามาใหม่เลย พอแต่งมาเสร็จมึงรู้ไหมป๊าป๊าละเซ่ว่าไงอุ้ย monster สันวะ ผี <laughs> ป๊าป๊าตกใจไงป๊าป๊าไม่เคยเห็นลูกนี้ป๊าป๊าไม่ชอบป๊าป๊าชอบชุดอีโต้งเลง
โอเคเหรอ
เออเมื่อคืนอาลาดินอาลาอาลาบินมันก็ มันเผลอแป๊บเดียวนึกว่ามันกินสองเบียร์สองกระป๋องข้างล่างที่ได้มันสารแหนไปร้านพิซซ่ากินเมามามันมาตาลอยแล้ว
ไม่ได้กินอยู่นี่
เอ้า เออนะพินอุตสาหอนุมัติมันนะว่ากินได้เธอเห็นใช่ไหมครั้งเล่าฉันโอเคว่าสัน มันก็บอกโอเคแล้วมันออกทางหลังบ้านพุ่นไปร้านพิซซ่าพุ่น ตอนแรกว่าจะให้เป็นผัวมึงไม่ได้แล้วมันเป็นเพื่อนกันแล้ว <laughs> เมื่อคืนยังแซวมันอยู่มันจะไปไซนี่นี่นี่ไอ้ปั๊บปั๊บปั๊บทิต้าแม่แม่แฮะ
นี่นี่ ปั๊บ
ไปปะ
อุ้ย
โอ้
ว่างน้องเนี่ยนี่ว่างแห้งแล้วจนว่าหัวมันสิซุบลงถุง <laughs> บ้าว่างมันแบบ แสลงมันออกเหมือนกันนะ
เห็นไหมมันทำร้ายน้องอ่ะ
คุยกับน้องหน่อยน้องถามหามึงเออทำอะไร
อ้าวเมื่อย
ตลกวะ
เออตลกอ่ะ
อ๋อ
ทำร้ายเด็กทำไม
ไม่ได้ทำร้าย
มันไม่ได้เป็นนางงามหรอกเพราะมันไม่รักเด็ก
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
เออสบายดีไม่มีคนกวน
เออสบายดีไม่มีคนกวน สบายยังไงเมื่อกี้บอกกันนะอยู่เสียบลูกชิ้น
ไปไปวิ่งมาได้กี่ไม้เมื่อคืนนี้
เอา
ไหนไหนไหน
ฮะ
ไปวิ่งไม้มาได้กี่ไม้เมื่อคืนนี้
ไปไปสิไอ้ช่วย
ทำอะไรแม่เอาไม่รู้จะคุยอะไร
คุยกับมันหน่อย
เอา ป้าทำไมไม่คุยเปล่า
กูว่าไม่ยังคุยกูคุยไรมันสิขอเงินกูกูเศร้าคุยดอก กูย่านเพราะว่างานทงตั้งสิบหาขึ้นกูย่านมันขอเงินไปแล้วพี่น้องกูย่านมันขอเงินคอยเว้าดีมันบ่เกินสามคำพุ่นไปขอน้ำแม่มึงพุ่นโอนกับบัญชีโลดพุ่นแม่มึงน่ะ
นี่ดูกินแต่น้ำ
อีบีขอเงินแม่มึงสินั่นน่ะแม่มึงอ่ะอีชุดทองนู่นแม่มึง
ดูเนี่ย กินน้ำ
ชื่อตก
นู่นนะลูกนั่น นี่นี่แม่มึงอันเนี้ยแม่อีเอ๋อ สลับลูกกันแล้ว พี่ปอนตื่นยังนะ
ไม่รู้อยู่คนละบ้านบอกสิ
โอ้ยรู้ดีทุกเรื่องนะอีนี่ <laughs> รู้ดีจริงกูแตะลูกมึงไม่ได้นะแตะหน่อยนี่ขึ้นแทนกันเลยเนาะ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวมันจะขอเงินขอปิดกล้องนี้จากมันก็เด้อไปแล้วจ้ารักนะเจ็บจู
อยู่คนละบ้าน